ไยดีตอนเช้า Good morning นี่มาเบิ่งบอลเก่าคือเก่าบอลน,นำ้ำแม่นำ้ำเ <c oughs> ดี๋ยวนี้แม่เราดูใบไม้ล่นไค้บอลเรื่องๆใะรนะที่หนาเรื่องตื้อ,อีกเนะี่ยงามบอนนลน้ำลหลไปนะป่าโอ้ตึงเบ็ด,ด,ด,ดเลยขาดเ่ย เอออเออกาลายเห้นไหน้ำมันซองแงมันมน้ำมันนงเสียมันงามบอมีเพชรมาจากอะไมีค่ำมาจากเนี่ย โอ้พน้าน้เบิ้งเบิ้งเบนงามนนมันหักเมฆเหมือนไรเดหิมะไหมก็มีพนโอ้ันเดยวมาขว่าฝนตกกลางทึ่งพนาหนาวผู้ใดมาถิ่มปลาเสลมออยู่นีนปลาพนมาถิ่มปลาลง ก็ได้ปลาเขาแลเอานะ่ะกระดูกมเขวะทิ่มน,นี่ทางลงเลยปลาเล้วพอกาพอมันมากินนี่เพื่อปลามันมาตายว่ะพบแม,มนติ้น่ยตอนนั้น,นคือสิแมนนะปลาตายตอนนั้นึ้นมะใครอะไรตาย มงามปะเดยวว่ามันอะไบางอะไบาไม่ลนอ่ะอยาาดูใบไม้ลนฟอนซีซันมันเรื่องรืๆเขาละเดือนเดืองเก่าเดือนเซตเทมเบอวันที่สิบหกเมืนเลยเสียงเก่าเขาอากอากมันห่วงมันห่วงบ้ บ้าหาม้าบอลมันกิดกินปลาให้ได like, ้ให้ได้ใหบอกอะไรอะไรเลยเขาจะเอามาถิ่มยังนีกเพื่นเพื่นแม่ในใ่นะจะพวกได้ล่ะมันมันถิ่มเลยเอาตะตนังมันสีตึกเบ็ดก็ได้นะนี่ยโอ้ยเพื่นโอ้ยเพื่นแคบๆเขาแนะนำลายมาเป เป็ดโตตัวเองเลนะพอสนิทกันเลยอ่าหล่แกนวอตื่มอีกคนนำไลตึกเบ็ดคือสิได้เาขบาบ่มักตึกมองนะี่มันมีบอลติกจุดปลาแต่กคืนสิบุตรกมึงนะน้ำจะกลวงมองนะ เขาเห็ดเนียกวเห็ดตะฟังกันตะฟังเจือนเขาขีหินมาใส่กวางบ้านเจ้ามีบอ่าเออ ทิดซีมาเนี่ครับเรืองเลยต้นใหม่ฟอนซีสันตึกเบียดยางานตึกไปอ้วนปลปามันมันตายแต่นะนเออสิว่าปลาสมอนก็มันขึ้นมาไข่อะตายมันเถาเลย เบิร์สำเนียงแหลเบลิร์กไล่มาเบิร์กบอนก็เจ้านอนอันนี้เป็นพักเสียขึ้นละสิเมน,นซศร้าเศร้าไปดอนพระด็นเลยโหลดโหลดเฮือนนอนอันนี้คือโมโตโฮมออสเตรเลร์นี่รวยเติบแล้วจะมีอันนี้ก็ได้ยเบนเเนี่แพงๆเบน พนั่นทุกตีก็จะมานอนอยู่นี 1941, ่ข <ot six> ึ้นละซเวซาวรไปดอนอย่างน่อยคนเดินรถในเพอซื้อเงินอยู่บางลาได้หลังหนึ่งบางใหญ่คนนั้น่นนั้นเต้นนะนะเชนของ เมืองอะไรนี้เสียงเงินาะมันมีหน้ามีไฟพอมันเน,นี่ยแพงรถอะนนะี่โอเคออกจากนี้ก่อน